สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการเทปนี้มีเรื่องราวอยู่กับผมเซฟเซฟเทปนะครับ วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับเทปคาสเซ็ตของศิลปินชายชื่อดังไอคอนแห่งยุค 90 ขวัญใจวัยรุ่นใช้ชีวิต เสือ ธนพล
อินทฤทธิ์ครับ
หากใครนะครับที่ชอบรายการเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตนะครับ เราจะพยายามทำให้ทุกท่านได้ดูกันเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับ ต้องขอออกตัวกันตรงนี้เลยนะครับว่าในรายการ episode นี้เราจะพูดถึงเทปคาสเซ็ตของพี่เสือในยุคที่ทำกับ RS เท่านั้นนะครับ ส่วนยุคแกรมมี่ก็คงต้องรอใน episode ต่อๆไปนะครับ
จุดเริ่มต้นของพี่เสือผมจะขอเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ พี่เสือเริ่มต้นเข้าสู่เส้นทางศิลปิน จากการที่ได้เข้ามาเป็นทีมงานของ RS ในช่วงปี 2529 ถึง 2530 โดยประมาณครับ จากการแนะนำของพี่ปรัชญาปิ่นแก้ว จากนั้นพี่เสือก็เริ่มทำงานไต่ระดับมาเรื่อยๆ ทั้งช่างทาสีใน MV ออกแบบปกเทป จนได้มีโอกาสแต่งเพลงเก็บตะวัน จากการได้ยินทำนองที่น้าอิฐแต่งทำนองเอาไว้ จนขอไปต่อยอดเป็นเนื้อร้อง และออกมาเป็นเพลงเก็บตะวันตามที่ได้ยินกันครับ แล้วเพลงเก็บตะวันก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สร้างชื่อเสียงให้ทั้งน้าอิฐและพี่เสือ จนพี่เสือได้เข้ามาแผนกเขียนเพลงตั้งแต่ปี 2532 ได้เขียนเพลงให้กับนักร้อง RS มากมาย เป็นจำนวนเกือบ 50 เพลง ทั้งกระจกร้าว เราสามคน รักไปช้ำไป หัวใจไม่เสริมใยเหล็ก รอยร้าว รวมทั้งเพลงนอกสังกัดสูงสุดสู่สามัญของพี่เทียรี่ ที่ทำให้ได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมจากสีสันอวอร์ดประจำปี 2534 ด้วยครับ โดยเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มสุดขั้วหัวใจ ผลงานเดี่ยวชุดที่ 2 ของพี่เทียรี่ เมื่อปี 2534 ครับ หลังจากที่ทำงานเป็นนักแต่งเพลงของ RS มาได้ระยะหนึ่ง พี่เสือได้ไปร่วมทำและร้องเพลงประกอบละครเรื่องคดีแดง และแก้วตาดวงใจในปี 2534 จนกระทั่งได้รับโอกาสจากเฮียฮอผู้บริหารค่าย RS ให้นำเพลงที่แต่งเอาไว้มาเสนอ เพื่อลองทำอัลบั้มเต็มของพี่เสือจริงๆ
พอนำเพลงที่แต่งเก็บไว้ทั้งหมด 10 เพลง มารวมกับ 2 เพลงใหม่ อย่างรักคงยังไม่พอ จากพี่แทนเอาไซเดอร์ และกระดาษห่อไฟจากพี่เจี๊ยบพี่สุด ทั้ง 12 เพลงก็รวมมาเป็นอัลบั้มทีของเสือที่ทรงคุณค่าตลับนี้นี่เองครับ
อัลบั้มทีของเสือวางขายครั้งแรกวันที่ 7 มิถุนายน 2537 ซึ่งได้รับกระแสดีมากตั้งแต่เริ่มต้น จนประสบความสำเร็จอย่างสูง เพราะสามารถทำยอดขายได้ถึง 2 ล้านตลับเลยทีเดียว มีเพลงดังแทบจะทั้งอัลบั้มจริงๆครับ ทั้งรักคงยังไม่พอ 18 ฝน ชีวิตหนี้ กระดาษห่อไฟ เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นที่คุ้นหูกันมาถึง 27 ปีเลยล่ะครับ สำหรับประวัติและเรื่องราวพี่เสือเพิ่มเติมโดยละเอียดจากนี้ แฟนรายการทุกท่านสามารถลองเข้าไปชมได้ในรายการป๋าเต็ดทอล์กทาง YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเทปคาสเซ็ตที่เกี่ยวข้องกับพี่เสือกันต่อ
เริ่มกันที่ชุดแรก 15 ปี The Best of เป็นการรวมเพลงครั้งสำคัญในวาระ 15 ปี RS ที่ได้นำเพลงฮิตของศิลปินในค่ายมาทำเป็นอัลบั้มรวมเพลง บางคนก็มีถึง 2 ชุด แล้วแต่ความนิยมของศิลปิน ไล่มาตั้งแต่ คีรีบูน ฟุตตี้ อริสมัน ทัส หินเหล็กไฟ ไฮร็อก จนถึงพี่เสือของเรานี่เองครับ แม้ว่าพี่เสือจะออกอัลบั้มมาแค่ชุดเดียว แต่ก็ยังพอมีเพลงพิเศษนอกอัลบั้มมารวมไว้ผสมกับเพลงบางส่วนจากทีของเสือด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเพลงผงเข้าตาฉบับสตูดิโอนั่นเองครับ
หลังจากอัลบั้มทีของเสือก็ตามมาด้วยอัลบั้มบัดดี้ฮิต เสือปะทะอิทธิ ซึ่งรวมเพลงชุดนี้ก็ได้มีการทำเป็นซีรีส์เช่นกันครับ ทำเป็นซีรีส์ประกบคู่ในแนวเพลงเดียวกัน ทั้งหินเหล็กไฟปะทะหรั่งร็อกเคสตรา วงทูปะทะบอยสเก๊าท์ เต๋าปะทะนุก ประมาณนี้ครับ ซึ่งพี่เสือของเราก็ได้ประกบกับน้าอิฐศิลปินคู่บุญ โดยรวมฮิตตัวนี้ออกมาในช่วงปี 2538 ถึง 2539 โดยประมาณครับ จากนั้นในปีถัดมาหรือปี 2540 ก็มีซีรีส์รวมฮิต RS Save Hit ที่นำเพลงฮิตของแต่ละศิลปินมาทำเป็นรวมฮิตเหมือนกับตอน 15 ปีเลยครับ หนึ่งในศิลปินก็ยังมีพี่เสืออีกเช่นเดิม แต่ลิสต์เพลงก็จะคงอยู่เหมือนชุด 15 ปี The Best of ในช่วงปี 2541 พี่เสือได้ออกจาก RS ไปอยู่กับค่าย Maker Head ในเครือของแกรมมี่ และมีการออกผลงานอยู่เป็นระยะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งในปีที่พี่เสือออกอัลบั้มชุดที่ 2 ใจดีสู้เสือ ทาง RS ก็ได้นำผลงานจากทีของเสือมาทำเป็นรวมฮิตเปลี่ยนปกใหม่ตามที่ได้กล่าวไว้ครับ มีชื่อว่าตำนานเสือ ถ้าไม่นับ2ม้วนก่อนหน้าที่อยู่ในซีรีส์ของค่าย ตำนานเสือจะเป็นชุดรวมฮิตชุดแรกของพี่เสือเลย สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตำนานเสือมีอยู่2จุดด้วยกันครับ จะสังเกตดูได้จาก เทปชุด 15 ปี และชุดเซฟฮิต เปรียบเทียบคือ 1. เพลงจะเหมือนกับตัว 15 ปี RS แบบเป๊ะๆ ไม่มีการสลับ list แต่อย่างใดเลยครับ มีเพียงแต่การเปลี่ยนโฉมใหม่ และ 2. ราคาขายตามสารปกจะอยู่ที่ 69 บาท ซึ่งเทียบจากราคาปกใจดีสู้เสือจะขายอยู่ที่ 99 บาท และราคาเทป RS ในยุคนั้นอยู่ที่ 95 บาท เรียกได้ว่าเป็นราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษจริงๆครับ ในปี 2543 หรืออีก 2 ปีถัดมา พี่เสือฝั่งแกรมมี่ได้ออกอัลบั้มชุดที่ 3 คนใช้ชีวิต ที่มีเพลงเอกคือรักเดียวใจเดียว และคนใช้ชีวิต แต่ฝั่ง RS ก็มีรวมฮิตเสือคำราม ออกมาให้ได้สะสมกันอย่างต่อเนื่อง แต่รวมฮิตชุดนี้ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กับชุดก่อนหน้า อย่างแรกคือเรื่องของราคาที่ยังคงขายอยู่ที่ 69 บาทเหมือนเดิม ทั้งๆที่แกรมมี่และ RS ในยุคนั้นจะขายเทปอยู่ที่ตลับละ 105 บาทเป็นราคาเทปทั่วไป ส่วนเรื่องที่2นั้นคือ list เพลงครับ ในรวมฮิตเสือคำรามจะมีการสลับ list เพลงบ้าง ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเพลงชุดเดิมครับ ทีของเสือบวกเพลงพิเศษ แต่สำหรับเสือคำรามจะมีการนำเพลงคดีแดงออก แล้วนำดอกไม้ข้างทาง เพลงสุดท้ายของทีของเสือมาใส่ไว้แทน เป็นจุดเล็กจุดน้อยที่น่าสนใจครับ ในช่วงปลายปีเดียวกัน RS ก็ได้เริ่มต้นฉลองวาระครบรอบ 20 ปี โดยการนำเพลงฮิตมาทำเป็นซีรีส์ The Best of เหมือนเดิมครับ มีออกมาถึง 40 ศิลปินเลยทีเดียว มีทั้งคีรีบูน เจมส์เรืองศักดิ์ ฟุตตี้ JR Voy โป่งปฐมพงษ์ และยังคงมีพี่เสืออีกเช่นกัน แต่เพลงของพี่เสือของชุดนี้จะเป็น list เดิมจากชุดเสือคำราม ที่ออกมาก่อนหน้านี้ไม่นาน เนี่ยนะครับ แบบเดียวเป๊ะๆเลยครับผม นำมาขายใหม่ขายแล้วขายอีกได้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับม้วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งม้วนที่มีราคาสูงและหายากอันดับต้นๆของซีรีส์ 20 ปี RS เลยทีเดียวครับ และในปี 2547 ค่าย RS เริ่มนำผลงานระดับตำนานในอดีตกลับมาวางจำหน่ายในรูปแบบเทปและซีดีภายใต้ซีรีส์ Masterpiece Collection ปกทองอร่ามแบบนี้ทั้งชุดเลยครับ มีทั้งหินเหล็กไฟ 2 ชุดแรก รวมดาว เรนโบว์ข้ามเวลา คีรีบูน อิทธิ อลิสมัน 3 ชุดแรก เบ็ดเสร็จทั้งสิ้น 33 อัลบั้มครับ และแน่นอนว่าชื่อ Masterpiece อย่างนี้ อัลบั้มที่จะต้องขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ ทีของเสือนี่แหละครับ โดยเพลงจากชุดนี้จะเป็นการนำเพลงทั้ง 12 เพลงจากทีของเสือมาเปลี่ยนปกเข้าคอลเลกชันใหม่ ไม่ใช่การรวมฮิตแบบชุดก่อนหน้านี้ แต่หากท่านผู้ชมสังเกตดีๆ เฉพาะปกของชุดนี้จะมีความแตกต่างจากชุดอื่นๆในซีรีส์ ลองดูนะครับ ระหว่างทีของเสือกับหินเหล็กไฟในคอลเลกชันนี้ ซึ่งได้มีการวิเคราะห์กับแอดเจนะครับ ว่าทีของเสือเนี่ยน่าจะเป็นชุดแรกที่ผลิตออกมาขายก่อนใครเพื่อนในซีรีส์ชุดนี้ จากนั้นพอมีการนำชุดอื่นมาทัน ก็ได้มีการแก้ไข artwork แต่ถ้าเป็นของ CD ก็จะเป็น artwork ที่อิงกับของทุกๆชุด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากครับ ใครมีข้อสังเกตเรื่องนี้ยังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าทำไม artwork ทีของเสือกับ artwork ของอัลบั้มอื่นๆ ถึงแตกต่างกัน ในเรื่องของปกเทปอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าปก CD ก็จะเหมือนเหมือนกัน ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ หลังจากที่ได้รีวิวเทปพี่เสือที่เป็นรวมฮิตหรือเปลี่ยนปกใหม่ ก็มีงานเบ็ดเตล็ดที่เกี่ยวข้องและน่าเก็บสะสมอีกชุดหนึ่ง นั่นก็คือช็อต ชาร์จ ช็อค ร็อกคอนเสิร์ต ตอนเสืออำพันในปี 2537 ซึ่งออกวางขายในปีเดียวกันนั่นเลยครับ กับเทปทีของเสือ เป็นการรวบรวมเพลงจากการแสดงสดมาทำเป็นเทปคาสเซ็ตแยกขายตามศิลปิน 2 ชุดด้วยกัน คือพี่เสือและพี่เป้คู่กับพี่เจี๊ยบ จากคู่ร็อกอำพัน ก็จะเป็นการแสดงสดเพียงชุดเดียวของพี่เสือกับทาง RS ที่ทำออกมาเป็นเทปครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับแนวทางการสะสมเทปคาสเซ็ตของพี่เสือ ธนพล ที่อยู่ในยุคของค่าย RS ในรายการ episode ต่อไปนั้น ผมอยากจะขอบอกใบ้ท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นตอนที่เดือดแน่ๆครับผม ขอให้ทุกท่านติดตามชมใน episode ต่อไปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรา save เทปเทปเพลงในความทรงจำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เมื่อรายรับมันไม่พอรับรายจ่าย ต้องกินต้องใช้ ทำอย่างไรก็กู้เขา ไม่ใช่เศรษฐี นามสกุลไม่เป็นข่าว แค่คนเดินเท้า คนอย่างเราก็ต้องทน